เพื่อนๆดูนี่สิว่าหมากฝรั่งเยอะแยะแค่ไหน เวนดี้เธอโชคไม่ดีเลยนะแต่ไม่ต้องห่วงเธอได้เริ่มก่อน ก็ได้ไม่เศร้าก็ได้ อย่างน้อยก็มีเรื่องดี แต่ว่าจะออกมาได้ยังไงอะมันออกมาไม่ได้ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ นิ้วฉันติดอยู่ในรู ช่วยฉันด้วยทำยังไงดี ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เป็นไง อีกนิดเดียว ไม่ได้ผลนะ นิ้วฉันยังติดอยู่ งั้นเราต้องใช้มาตรการที่รุนแรง โอ้ไม่นะ มันได้ผลจริงๆเหรอ คิดว่าอย่างไงล่ะ เอาไปสิกินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะนิ้วฉันติดอีกแล้ว เอาไหมแซมรู้ไหมแค่ล้อเล่นนะฮะ มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆเลย อยากลองทุกสีเลยล่ะ รสชาติไม่เหมือนกันแต่อร่อยมากๆลูกโป่งก็เจ๋งด้วย เฮ้ยหวังว่านิ้วจะไม่ติดอีกนะเอาล่ะได้เวลาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว อย่าใช้เลื่อยดีกว่านะเอามาให้ฉันมันอันตรายนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันมีเหรียญจะเอาหมากฝรั่งออกมาได้นะ ฉันมีกระเป๋าตังค์ติดตัวเสมอแหละ มาดูกัน หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็หมุน หมากฝรั่งออกมาแล้ว อยู่นี่เองหมากฝรั่งสีเขียวที่ฉันอยากลองมาก อร่อยจัง ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย งั้นไปกันต่อ อะไรอะมีแค่เหรียญเดียวเองเหรอ ให้ตายทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ้ฉันมีไอเดีย หมากฝรั่งก็เหมือนดินน้ำมัน ทำไมไม่มาลองปั้นเป็นเหรียญกันล่ะ เอาล่ะมาลองยัดเข้าไปกัน แบบนี้ ไม่มีอะไรออกมาเลย ต้องหมุนแรงกว่านี้ ให้ตาย เราต้องใช้มาตรการฉุกเฉิน ใช้เลื่อยไม่ได้งั้นเราจะใช้ค้อน ใช่แล้วได้ผล หมากฝรั่งอร่อยจังเลย ลูกโป่งก็สดใสมาก แน่นอนว่าเจ๋งดีแต่ว่ายังป่าเถื่อนอยู่ดีแหละ พวกเธอไม่มีกระปุกออมสินกันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะอะไรกันเนี่ย ใจเย็นๆ มันทำมาจากยางทำไมต้องทุบล่ะ แค่เอาจุกด้านล่างออกก็พอแล้ว นี่ไงเหรียญของเธอ อ๋อจริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นจริงๆอะขอบใจนะที่ช่วย ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้มากเท่าที่ต้องการ และฉันอยากกินเยอะๆ เริ่มจากสีแดงแล้วก็สีเหลือง อร่อยมากเลย ไปกันต่อ โอ้โห พวกเธอดูนี่สิ มีหมากฝรั่งเยอะแค่ไหน ฉันมีเงินเยอะพอที่จะเอามันออกมาได้หมดได้ ตอนนี้ฉันสามารถเล่นกับมันได้ด้วยล่ะ และแน่นอนฉันจะเคี้ยวให้หมด และเป่าลูกโป่งลูกยักษ์ มันกำลังจะมาแล้วคอยดู โอ้ ฉันว่าอย่าดีกว่า มันใหญ่เกินไปแล้ว ให้ตาย ครั้งนี้ฉันได้ขนมเล็กนิดเดียว แค่เมนทอสขนาดธรรมดา พวกเธอดูนี่สิว่าฉันได้ใหญ่แค่ไหน มันเจ๋งไปเลย ใหญ่งั้นเหรอ เมื่อเทียบกับเมนทอสของฉัน ของพวกเธอก็แค่จิ๊บจิ๊บล่ะ ฮะ สาวๆหุบปากหน่อย ความอิจฉาเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนแรก ไม่ใช่แค่เมนทอสห่อเล็กนะ แต่ข้างในมีขนมแค่ชิ้นเดียวเองอะ แต่อย่างน้อยก็ได้กิน โอ้ยเย็นจังเลยอะ มีน้ำแข็งเกาะที่จมูกฉันด้วย ตลกจัง เอ้ย เธอทำคนอื่นลำบากนะ ไม่ยุติธรรมเลย โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เวนดี้เป็นอะไร เปิดไม่ได้อะ อ๋อ ได้แล้วในที่สุด และขนมอยู่ไหน อ๋อ ฉันมีขนมชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่มาก กัดคำเดียวไม่หมดแน่นอน อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ อะไรกันเนี่ย มันคือรสมิ้นท์ ฉันรู้สึกหนาวเหมือนอยู่เมืองหิมะ ต้องรีบระบายลมหายใจออกมา โอ้ ชิ้นสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกของฉันก็พร้อมแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนจังเลย อะไรกันเนี่ย ฉันจะล้ม ไม่นะเค้กฉัน อ๋อ ดูเหมือนมีคนไม่พอใจเมนทอสของฉันแล้ว แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แซมตานายแล้ว เยี่ยมมากในที่สุด แต่กล่องของฉันใหญ่มากจนแทบยกไม่ขึ้นนะ แต่ฉันทำได้ นี่ไง ขนมก้อนใหญ่ของฉัน ได้เวลาจัดการมันแล้ว แน่นอนว่าทั้งหมด อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว มันดีมากๆ แต่ว่าฉันรู้สึกหนาวแต่ไม่เป็นไร ฉันทนได้ โอ้ยหนาว อะไรกันเนี่ยสาวๆเรามีฤดูหนาวท่ามกลางฤดูร้อนมาเล่นหิมะกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย รับนะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ เอานี่ไปเลยรับไปความแค้นของฉัน พอแล้วนะพอ แต่ว่าต้องยอมรับมันสนุกมากเลย แน่นอนขอบคุณฉันไง ว้าวฉันไม่เคยเห็นแฟนต้าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเล็กมากๆส่วนฉันได้ขนาดกลางที่ไร้ที่ติ ไม่จริงหรอกตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือขวดใหญ่ๆของฉัน ดูสิ โอ้ยเจ็บนะ ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้ดื่มก่อน มาลองกัน โอ้นี่มันไม่ใช่แฟนต้ามันคือเจลลี่ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมอร่อยมากๆด้วย ยำยำยำ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันนะ ผึ้งที่น่ากลัวตัวนี้ก็ชอบด้วย ออกไปนะจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันขโมยแฟนต้าของฉันเอาคืนมานะพอได้แล้วนะเดี๋ยวนายทำให้มันโกรธมันจะไปเรียกเพื่อนๆมานะแล้วก็มาขโมยขวดของฉันไปด้วย ให้ฉันกินน้ำส้มซ่าอย่างมีความสุขเถอะนะ วิเศษไปเลย ทุกคนลองหมดแล้วเหลือแค่ฉันต้องจัดการด่วน ว้าวดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนนะ รสชาติก็วิเศษไปเลย มันหนืดมากด้วย ยำยำยำ โอ้โห ดูนี่สิดูเหมือนใยแมงมุมเลย เจ๋ง เหมือนมากๆทีนี้ก็ได้เวลาของหน้ากากสไปเดอร์แมน ถึงเวลากอบกู้เมืองของเรา ดูสิทุกคนว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถไต่เพดานแบบนี้ได้ด้วย เจ๋งอะโอ้ ฉันไม่ควรเอามือออกจากเพดานเลย อร่อยจัง อ๋อ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้คือขนมของฉันไม่ได้หกหมดนะ ใช่แล้วตลกจังเลยสไปเดอร์แมน แต่ว่าในขณะที่เธอกองอยู่กับพื้นฉันจะกินขนมแสนอร่อยให้หมด นี่แหละที่หนูอยากได้วุ้น วุ้นงั้นเหรอฉันทำได้ เพียงแค่ใส่เจลาติน น้ำตาล และแน่นอนน้ำด้วย แล้วก็มาผสมมันให้เข้ากัน วุ้นที่ดีควรมีหลายสี ทั้งสีและก็รสชาติด้วย และก็แม่พิมพ์ที่สวยงาม ฉันจะใส่ชั้นแรกลงไป ส่วนย่าจะเพิ่มแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดของย่าลงไปในวุ้นด้วย ผสมมันให้เข้ากันเลย และตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว ตอนนี้ย่าอยากได้บางอย่างจากกระเป๋าของย่าละ ฟันปลอมงั้นเหรอ ไม่ ถักไหมพรมงั้นเหรอ นี่ก็ไม่เหมือนกัน นี่สิ และนี่คือแบบพิมพ์ของย่า ที่ย่าจะเทวุ้นลงไป เอาไม่นะย่าจะจามฮัชชะ แว่นตาย่ามองไม่เห็นอะไรเลย งั้นน่าจะเอาวุ้นไปใส่ตู้เย็นก่อนละกัน แล้วค่อยตามหามันที่หลังย่าอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันร้อนจัง และที่นี่ก็หนาวเกินไป เอ้ย ส่วนที่นี่ก็ชื้นมากเลย วุ้นงั้นเหรอ ใช่เยลลี่ดีกว่า สวัสดีคุณหมีน้อย ฉันคือเพื่อนของแกฉันขอโทษคุณหมี ตอนนี้ฉันจะวางมันลงบนจาน แล้วก็เรียงมันทีละตัว โอเคไม่เป็นไรทีละตัวใส่ไปอีกอีกนิดแล้วก็อีกนิด ใช่ เยอะๆเลย แต่มีบางอย่างหายไปอ๋อใช่แล้วสตรอเบอรี่นี่แหละดีที่สุดเลย ดึง โอ้ เยี่ยมไปเลย แล้วตอนนี้ก็ชั้นอื่นๆด้วย ที่เหลือก็แค่ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และก็เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ครีมแสนอร่อย ฉันจะตกแต่งแต่ละชั้นให้สวยงาม และก็เพิ่มออกไป ใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้านบนด้วย เยี่ยมเลย ฉันว่าคุณย่ากลับมาแล้วล่ะ คุณย่า เดี๋ยวนะฮะ นี่แว่นตาคุณย่า ดีขึ้นไหมฮะ ขอบคุณนะเบน เธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลย แล้วต้นไม้พวกนี้มาจากไหน เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ออกจากพิมพ์แล้วล่ะ มาดูกัน ว้าว เป็นไงล่ะ ว้าว มีวุ้นเยอะเลย จะเริ่มจากก้อนไหนดีนะ งั้นหนูจะเริ่มจากก้อนสี่เหลี่ยมนี้เลย อ๋อ มันคือเยลลี่หมีสุดโปรดของหนู หนูอยากกินพร้อมกันเลย อะไรกัน นี่มันแตกแล้วทำไมไม่แข็งแรงแบบนี้นะ มาลองวุ้นของคุณย่าดีกว่า มันเหนียวมากเลย แม้แต่ส้อมก็แทงไม่เข้าด้วยซ้ำมั้ง โอ้ จิ้มไม่ได้เลย โอเค งั้นหนูจะลองจัดการด้วยมือละกัน อ๋อ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ อ๋อแว่นตาคุณย่านี่ โอ้ไม่นะ เอาล่ะวุ้นเค้กถึงเวลาของแกแล้ว โอ้ดีจังเลย มาลองกันเถอะ วุ้นแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ครีมด้วย เข้ากันสุดๆเลย มันอร่อยมากทีน่าคุณชนะ แล้วหนูก็อยากกินอีกด้วย ก็จะเป็นอย่างอื่นได้ไงล่ะ เอาล่ะ ครั้งนี้อยากกินไอศครีม ทุกคนทำได้ไหม โอ้ง่ายมากเลย นมจากขวดงั้นเหรอ ไม่ล่ะ ฉันต้องการนมที่สดใหม่อะไง เจ้าวัวขอบคุณสำหรับนมสดๆนะ ตอนนี้ฉันจะผสมนมนี่กับน้ำตาล ในเครื่องตีของฉัน จากนั้นจะเทลงในแม่พิมพ์ แล้วก็ใส่ไม้แท่งลงไปด้วย เอาแม่พิมพ์ใส่ไว้ในชาม และจากนั้นฉันต้องการบางอย่างจากกระเป๋าของฉัน ไนโตรเจนเหลว นี่แหละทำให้ไอติมแข็งตัวในพริบตา โอ้ทีน่าเธอกำลังทำให้ยุ่งยากอีกแล้วนะ ดูและเรียนรู้เอาไว้นะ เราจะผสมไอศครีมไว้และขนาดเดียวกัน เราจะมาทำวาฟเฟิล จากนม แป้ง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ไข่ ตีให้เข้ากัน พร้อมแล้ว แล้วก็เทลงไปในที่ทำวาฟเฟิล รอสักครู่ และขณะที่วาฟเฟิลยังร้อนอยู่ เราก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์แบบนี้ เป็นโคนที่สมบูรณ์แบบมาก เรียบร้อย และตอนนี้ย่าจะเอาไอศครีมไปแช่ไว้ในตู้เย็น ปล่อยให้มันแข็ง แล้วก็แค่รออีกนิดนึง นมงั้นเหรอ มันซับซ้อนเกินไปอ่ะโอ้ใช่แล้วปิ๊งไอเดียฉันก็ใส่สไปรท์แล้วก็ใส่ไม้ลงไปด้วย จากนั้นก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซ คุณย่าหลับอยู่เหรอฮะ อะไรนะเกิดอะไรขึ้นโอ้ย่าหลับไปขอบใจที่ปลุกนะเบน ไอศครีมของย่าแข็งแล้วล่ะ ส่วนผมกำลังจะแช่ไอศครีมของผม ไอติมสุด perfect ของฉัน ย่าสิ perfect ส่วนของเธอน่ะธรรมดามาก เอาล่ะคุณย่าเลิกพูดได้แล้ว ของฉันก็แค่ต้องตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็มาทำเป็นหน้าสัตว์เล็กๆน่ารักกัน เพจต้องชอบแน่ๆโอ้ย่ารู้ว่าเพจชอบอะไร ตอนนี้ย่าตักไอศครีมเป็นลูกกลมๆมาวางไว้ที่โคน ต้องแบบนี้แหละ และนี่คือ ไอศครีมสุดอร่อยที่แท้จริง หลานอยากลองบ้างไหมเบน โทษทีนะฮะย่าผมกำลังยุ่งนะ ไม่เข้าใจเลย โอ้ยฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องตัดขวดได้เลื่อยไฟฟ้านี่ จากนั้นก็เอาส่วนเกินออกไปและไอศครีมของฉันก็พร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะเพจ ว้าวเยี่ยมไปเลย อ๋อแล้วนี่คืออะไรอะ หนักจัง รสชาติก็ไม่แย่นะโอ้ มันหล่นและแตกเลย อ๋อเพราะมันหนักเกินไปนะสิ จะกินอันไหนก่อนดีนะ เอาหมูละกัน อร่อยสุดๆเลยและยังน่ารักอีกด้วย และของคุณย่าล่ะ ว้าว มันเหมือนในรูปวาดของหนูเลย รสชาติดีกว่าที่คิดไว้สิกันเนี่ย ของคุณย่านี่แหละชนะ โอ้เย่ เป็นไงล่ะทิน่าไม่เป็นไรนะเบน แล้วตอนนี้หนูอยากได้มัชเมลโล่มันน่ารักใช่ไหมล่ะ มันคืออะไรย่าไม่ค่อยเข้าใจเลย ในหนังสือนะทำอาหารอาจจะมีบอกไว้ก็ได้นะ พายงั้นเหรอไข่ดาวเหรอ ย่าว่าย่าต้องใช้ช็อกโกแลตล่ะ และแน่นอนมัชเมลโล่ด้วย ขั้นแรกย่าจะใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นชั้นแรก จากนั้นก็ตามด้วยมัชเมลโล่อีกชั้น เรียบร้อย และตอนนี้ย่าต้องการเตาอบ โอ้ไม่นะ ขอบคุณนะเบน หลานช่วยย่าและจานของย่าด้วย เอาล่ะย่าใส่แม่พิมพ์ไว้ในเตา ระหว่างที่รอย่าจะทำอะไรดีนะ ใช่แล้วใช่แล้ว ย่าดูละครเรื่องโปรดดีกว่า ตลกจังเลย สิ่งที่ฉันจะทำกับมาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ ฉันว่าฉันจะเอามาทำเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก แล้วก็อย่าลืมวาดตาและปากด้วย เรียบร้อย ส่วนฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เริ่มจากผสมเจลาติน น้ำตาลแล้วก็น้ำ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ดูดขึ้นมาด้วย syringe จากนั้นก็บีบลงไปในหลอด จะเลือกสีอะไรดีนะ อ๋อใช่แล้วสีแดง ฉันจะหยดลงไปในมาร์ชเมลโล่ที่เหลือและปั่นให้เข้ากัน พอได้สีที่ต้องการแล้ว และตอนนี้ฉันจะต้องใส่ syringe อีกครั้ง และนี่คือมาร์ชเมลโล่เกลียวที่ฉันทำด้วยมือของตัวเอง ดูสิ สวยมากเลย และมันจะยิ่งดีขึ้นอีกถ้าเราเอามาต่อกันให้เป็นเชือกยาวๆ สมบูรณ์แบบ โอ้นั่นมันคืออะไรน่ะ ทีน่ากำลังบีบมาร์ชเมลโล่เป็นขดๆเหรอ น่าสนใจมากเลย เจ๋งจังเลย ฉันว่าฉันต้องลองมันสักหน่อย โอ้ ไม่ทันแล้ว เป็นเกลียวที่สมบูรณ์แบบมาก และคุณย่าอยู่ไหนล่ะ โอ้ใช่แล้ว เธออยู่ไหนอะ โอ้เป็นตอนที่เศร้าจังเลยอะย่าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว โอ้แต่มาร์ชเมลโล่ของย่าพร้อมแล้วสิ ถึงเวลาเอาไปให้เพจลองแล้วล่ะ หอมจังเลย ว้าว กระต่ายน่ารักจังเลย พายก็น่ากิน และแก้วใหญ่ๆนี่ด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ละกัน ใหญ่จังเลย แถมยังอร่อยสุดๆเลย เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ถึงตาพายของคุณย่าแล้ว ว้าว ยืดดีจังเลย แล้วมันก็เข้ากันดีกับช็อกโกแลตด้วย ย่าคะนี่มันอร่อยมากเลย โอ้เยี่ยมจริงๆ เยี่ยม โอ้นี่น่ารักสุดๆเลย แล้วก็น่ากินด้วยเจ้ากระต่ายน้อย น่ารักมาก แล้วก็อร่อยมากเลย โอ้ดีจังเลย เบนเธอชนะเพราะความน่ารักเลยนะเนี่ย โอ้ใช่ ฉันชนะ ไม่มีใครต้านความน่ารักได้อยู่แล้ว